สวัสดีครับ ผมนายมนกรยุ้ยสูหนู นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอท่าแซะจากโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วันนี้เราจะมาพูดคุยกับครัวเรือนต้นแบบอยากให้ครัวเรือนต้นแบบแนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรีทิพย์แกนอยู่บ้านเลขที่แปดหมู่สี่ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่กุ้งทำอะไรมาก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ
ค่ะ ก็อดีตนะคะเคยเป็นครูกศนนะคะ แล้วก็ได้มีประสบปัญหาชีวิต แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แล้วก็กลับมาทำสวน ก็ส่วนมากจะเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะค่ะ เป็นปาล์มน้ำมันเป็นมะพร้าว
แล้วพี่กุ้งทราบว่าทางกรมการพัฒนาชุมชนมีโครงการโคกหนองนาโมเดลนี่มาจากทางไหนฮะ
ก็จริงๆแล้วนะคะ จะจะศึกษาจาก YouTube คำว่าโคกหนองนาโมเดลอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าจะศึกษาจากโลกออนไลน์จากสื่อค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนมาแนะนำมีเพื่อนมาบอกแต่ไม่เข้าใจ แล้วก็ได้ไปถามผู้นำชุมชนนะคะ คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าไปหาคำตอบได้ที่พัฒนาชุมชนที่ว่าการอำเภอท่าแซะก็เลยไปหารายละเอียดนะคะ ก็สมัครพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ
ที่เราเห็นนะคือเป็นโคกหนองนาโมเดลพื้นที่หนึ่งไร่นะฮะอยากจะถามพี่กุ้งว่าคิดยังไงถึงเข้าร่วมโครงการหนึ่งไร่ทั้งๆที่มีพื้นที่หนึ่งไร่สามไร่ห้าไร่สิบห้าไร่ในโครงการทำไมพี่กุ้งถึงเลือกทำพื้นที่แค่หนึ่งไร่
ก็พื้นที่ของตัวเองนะคะ มีพื้นที่อยู่สี่ไร่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำประมาณสองห้าไร่ไร่มันเยอะไป ก็อยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวเราว่าเราหนึ่งคนแม่มีแม่มีลูก แล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่ค่ะ ก็คือเหมาะกับพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ
หลังจากขุดเสร็จแล้วตอนนี้พี่กุ้งดำเนินการอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ทำอะไรไปถึงไหนแล้ว
ก็ขุดเสร็จนะคะ ก็นั่งฝันอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ว่าจะปลูกอะไรตรงไหน โดยในการวางแบบวางแผนนะคะ ว่าฝั่งนี้จะปลูกอะไร ก็เลยคิดก่อนว่าเพราะเรามีผู้สูงอายุมีเด็ก ขอบเนี้ยจะปลูกเป็นชะอมทั้งหมด ค่ะ เพื่อกันแนว แล้วก็มีหญ้าแฝก ได้ปลูกหญ้าแฝกแล้วกันดินพังอะค่ะ แล้วก็ขอบสระจะมีความคิดของตัวเองคือจะไม่ปลูกพืชล้มลุก จะเปิดปลูกพืชที่ กินได้หลายๆปีอะค่ะ เช่นทานใบกินใบ ใบเหลียง แล้วก็ โมเลตลอ หรือมะม่วงหิมพานต์ของภาคใต้อะค่ะ คือจะได้หนึ่งวันมีรายได้หนึ่งอาทิตย์มีรายได้หนึ่งเดือนมีรายได้และหนึ่งปีมีรายได้ คิดว่าคิดว่าทำแบบนั้นนะคะ
การที่พี่กุ้งมาเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลพี่กุ้งคิดว่าโครงการเนี่ยมีประโยชน์ยังไงต่อพี่กุ้งแล้วก็ครัวเรือนแล้วก็ชุมชนนะฮะ
ก็ ประชาชนปวงชนคนไทยนะคะ มีความรักต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เขาจะน้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ปัจจุบันก็เป็นโคกหนองนาโมเดล ซึ่ง ตัวดิฉันเองก็ รักและก็ภูมิใจในรอเก้าของเรานะคะ แล้วก็มาสู่โคกหนองนาโมเดลณวันนี้ค่ะ ก็ต้องการให้ชุมชนใกล้ๆหรือว่า ประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงค่ะได้รู้จักโครงการหลวงโครงการหนึ่งนะคะคือโครงการนี้ค่ะ
ครับ แล้วพี่กุ้งอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ ยังไม่ทราบโครงการนี้คนที่ว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการ หรือว่า กำลังจะเข้าร่วมโครงการพี่กุ้งมีอะไรฝากไปถึงทุกคนไหม
ก็คือจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทั่วไปนะคะหรือประชาชนในชุมชนนะคะว่า สำนักงานพัฒนาชุมชนยังยินดีต้อนรับกับ ผู้ที่จะสมัครแปลงพื้นที่โคกหนองนานะคะแต่ว่าโดยรายละเอียดของเจ้าของแปลงเนี่ยจะอธิบายไม่ได้เท่ากับ พัฒนาชุมชนที่ว่าการอำเภอท่าแซะนะคะก็ให้ไปปรึกษาหรือปรึกษาน้องๆอบตได้ทุกท่านเลยค่ะ